สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับจ่าหนก Channel เช่นเคยครับ ช่องที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงม้าครับ การฝึกม้าขี่ม้า เทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็แบ่งปันม้านะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้พร้อมทั้งกดไลค์พิมพ์ข้อความทักทายกันครับ เพื่อเป็นกำลังและแรงใจนะครับ คลิปนี้ครับพาทุกท่านมาอยู่ที่ฟาร์มเช่นเคยครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับนานเนื่องจากติดภารกิจนะครับ ภารกิจสำคัญหลายอย่างนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปแล้วก็ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้จ่าหนกก็มีเวลาครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ คลิปนี้ถ่ายวันอาทิตย์ ก็ช่วงสายๆลมหนาวพัดนะครับ เย็นสบาย ก็จะทำการติดอานแล้วก็ฝึกนะครับ ฝึกนางวาสนานะครับ ก็หลังจากที่ทำการฝึกนะครับได้ประมาณสักเกือบ7 ชั่วโมงนะครับ 7 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เริ่มเป็นพอสมควรแล้วก็คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมพัฒนาการนะครับของวาสนานะครับ เป็นม้าเพศเมียนะครับ ม้าเพศเมียพอเป็น quarter นะครับ quarter ก็ประมาณสักเกือบร้อยนะครับ แต่ไม่ใช่เลือดร้อยนะครับแบบปูเป็นเลือดร้อยนะครับเพศเมียครับ เดี๋ยวจะติดอานนะครับ เดี๋ยวไปชมพัฒนาการกันเลยครับ ติดอานก่อนครับ ก็ต้องทบทวนนะครับ เริ่มจาก เริ่มต้นนะครับ เป็นการ ตีวงก่อนนะครับ ผมเรียกกำลังก่อนครับ ช่วงนี้ โอ้ โอ้ เออ ตื่นแฮง เดี๋ยวมันส้ม น้ำเย็นเลย
ครับสุดท้ายก็ เมื่อฝึกเสร็จครับก็ทำการ อาบน้ำนะครับ มาอาบน้ำทุกครั้ง หลังจากเราเสร็จสิ้นนะครับภารกิจนะครับการฝึก หรือว่าการขี่ก็แล้วแต่นะครับเราต้องทำความสะอาด ชำระร่างกายนะครับให้เขานะครับ จะได้สบายตัวนะครับ
เราต้องทนเอาไว้
สำหรับคลิปหน้านะครับพบกันใหม่นะครับคลิปนี้ จ่าหนกก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไร ดีๆหรืออยากจะให้จ่าหนกนะครับทำคลิป เกี่ยวกับอะไรก็สามารถพิมพ์ข้อความหรือว่าโทรมาแอดไลน์นะครับ Facebook ได้ก็ดีนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับฝากไว้ คนรักม้าทุกท่านนะครับ รักก็ต้องดูแลเขาให้เต็มที่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
พอแล้ว พอแล้ว